มาจากสสจ ที่กระบี่ บอกว่าเป็นเท้าช้าง แล้วเจ้าตัวชื่อคุณสุรเดชบุตรดีบอกผมว่า คุณหมอครับ ผมซวยมากครับถูกเพื่อนทั้งหมู่บ้านด่าแม่ครับทำไมล่ะ ก็มันหาว่าผมเป็นตัวซวยเอาพยาธิเท้าช้างเข้ามาอนามัยเลยเอามาฉีดยาทั้งหมู่บ้านเลยแล้วสองร้อยคนทั้งหมู่บ้านถูกเจาะเลือดหมดเลยเพราะหาว่าครอบครัวผมเนี่ยเป็นตัวแพร่เชื้อ ปรากฏว่าตรวจแล้วเจาะแล้วไม่มีพยาธิครับ แต่ว่าถูกเจาะไปเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าสงสัยว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเร่งรัดที่จะรายงานว่าเกิดพยาธิเท้าช้างขึ้นมาแล้ว ก็เลยต้องไป ฉีดยาฆ่ายุงแล้วก็ ถูกเจาะเลือดทั้งหมู่บ้าน ก็เลยโดนโดนโดนชาวบ้านเขา รังเกียจน่าน่าเห็นใจครับเหยื่อประเภทนี้เราเจอบ่อยครับที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นพยาธิเป็นเท้าช้างทั้งทั้งที่เขาไม่ใช่ผู้ป่วยท่านนี้ก็เป็นคนที่แสลงหมูเช่นเดียวกัน แสลงหมูนี่มันมีแนวโน้มว่าจะบวมตรงใต้เข่าลงมานะครับตรงส่วนที่เราเรียกว่าขาหมูนั่นเอง แต่ถ้าแสลงไก่มันจะขึ้นตรงขาอ่อนนะครับตรงน่องไก่ ก็คือ you are what you eat ท่านกินอะไรมาท่านก็ได้ตรงนั้น นี่วันที่เราก่อนเริ่มรักษาหลังจากเรารักษาให้ ห้าวันผ่านไปเป็นไงครับขาสวยขึ้นไหมครับ พอใช้ได้เนาะห้าวันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ไปทำต่อเองที่บ้านครับ ก็คาดว่าน่าจะเดี๋ยวแต่บทสังเกตนะครับหลังน่องนี้เขาจะมีหลอดเลือดขอดเกิดขึ้นด้วยครับมักจะเกิดขึ้นพร้อมกับการมีหลอดเลือดขอดหลอดเลือดขอดนี่เกิดจากหลอดเลือดอักเสบเนื่องจากโดน ไขมันสัตว์มันทำให้เกิดการอักเสบ นักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลอีกท่านหนึ่งปรากฏว่าถูกกล่าวหาว่าเป็นพยาธิเท้าช้างเช่นเดียวกัน เป็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทย ตั้งใจกับคุณคู่มั่นว่าจะไปเที่ยวรอบโลกครับพอมาตั้งตั้งหลักปักฐานที่ประเทศไทยก็ไปกัมพูชาไปพม่าไปลาวระหว่างที่ไปท่องเที่ยวนั้นปรากฏว่า เท้าข้างซ้ายบวมขึ้นมา แล้วก็ปวดมากแล้วก็เดินไม่ได้ บวมมากจนกระทั่งต้องไปตรวจแพทย์ที่โรงพยาบาลเอกที่โรงพยาบาลเอกชน แพทย์ตรวจแล้ววินิจฉัยว่าเป็นพยาธิเท้าช้าง ก็เลยให้ยา ดี อี ซี ยาเมื่อสักครู่นี้ครับ ให้กินเต็มยศเลยปรากฏว่าบวมไม่ยุบไปตรวจอีกรอบแพทย์ก็บอกว่างั้นเอาอะไรงี้กันฉีด ให้เต็มยศเลย ฉีด ดี อี ซี โอ้โหถูกรักษาเพียบเลย แล้วก็ ต่อมาก็เปลี่ยนไปโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในกรุงที่แพงที่สุดในกรุงเทพโรงพยาบาลบอใบไม้นะครับไม่บอกชื่อ ที่นั่นก็บอกว่าเป็นแบบเดียวกันอีก เท้าช้างอีก ให้ยา อีกขนาดหนึ่งเต็มยศเลยปรากฏว่าบวมก็ยังไม่ยุบขาก็ยังปวด จะเดินทางต่อก็เดินไปไหนไม่ได้เพราะเกรงว่ามันจะพาพยาธิเท้าช้างแพร่ไปด้วย เปลี่ยนไปโรงพยาบาลเอกชนอีกที่หนึ่ง พยาธิเท้าช้างอีกก็ให้ยาอีก สุดท้ายเขา search เน็ตดู เอ้า ตรงเขตร้อนมี หมอที่เขารักษาแบบภูษาบำบัดก็เลยลองมาหาที่ผมดู ผมซักประวัติดูแล้วปรากฏว่าเขาท่องเที่ยวไปในกัมพูชา แล้วก็ไปพม่าแล้วต่อไปกำลังจะไปลาว เพราะฉะนั้นอยู่ในดงมาลาเรียนี้เป็นไปได้เอ้ยไม่ใช่ขอไปอยู่ในดงพยาธิเท้าช้างเป็นไปได้ แต่การกล่าวหาว่าเขาเป็นพยาธิเท้าช้างอย่างไม่มี evidence หรือว่าหลักฐานข้อมูลอย่างเหมาะสมนี่เป็นเรื่องที่น่าเวทนาอย่างยิ่ง พอดูประวัติที่เขาเคยตรวจว่าเป็นพยาธิเท้าช้างนะครับ ไปขอก๊อปปี้เวชระเบียนมาจากโรงพยาบาลแรกที่เขาเจาะเลือดนะครับ เขาบอกว่าเขาเจอตัวพยาธิไมโครฟิลาเรียนะครับ ผมบอกว่าบันทึกที่บอกว่าเจอเนี่ยถ่ายรูปไว้หรือเปล่า ไม่ได้ถ่าย ถ้าอย่างนั้น blood smear ไอ้พยาธิเท้าช้างที่ทำไอ้ specimen ไว้เนี่ย ขอยืมมาส่องกล้องดูหน่อยได้ไหม เขาบอกว่าโยนทิ้งไปแล้ว พอดูผลตรวจเลือดปรากฏว่ามี eosinophil ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงมาก เพราะฉะนั้นก็เลยเขาสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพยาธิเท้าช้าง ผมบอกว่านี่มันไม่ใช่อ่ะมันลักษณะมันไม่เหมือนกับคนบวมแบบเท้าช้างเลย สุดท้ายเราทำ เอ็ม อาร์ ไอ ดูที่หลังเท้าปรากฏว่าเป็นกระดูกหักกระดูกแตก แล้วขาเขาบวม พอผมซักประวัติเจอแล้วว่าตอนที่เขาไปกัมพูชานะครับเขานั่งรถรถเมล์ประจำทาง แล้วก็เก้าอี้มันไม่ค่อยดี แล้วก็เก้าอี้ตัวหน้าเขาเนี่ยมันเป็นโครงเหล็ก แล้วก็ก็เอาขาไปแหย่ไว้ระหว่างโครงเหล็ก พอรถมันตกหล่มกระแทกปึ้งขาก็เลยโดนไปเบียดเข้าไป ก็เหมือนกับหลังเท้ามันโดนเบียด แล้วก็ก็ตั้งแต่มาเขาปวดมันมา แล้วก็ขามันก็เริ่มบวม พอบวมปุ๊บเนี่ยหมอไทยตรวจเข้าก็บอกว่าอ๋อไปประเทศที่ยากจนมา เพราะฉะนั้นสงสัยต้องเท้าช้างไว้ก่อน แล้วก็บวมเป็นนักท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นก็เลยเอาให้ยาไปเลยไม่ต้องพูดมาก ปรากฏว่าผู้ป่วยเสียเวลาไปประมาณหนึ่งเดือนครึ่งไม่ต้องไปไหนครับ พอมาที่ผมผมบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ครับ เพราะว่าเราดูจากฟิล์ม เอ็ม อาร์ ไอ callus formation ชัดเจนมากเลยที่กระดูก metaphalanx ปล้องที่ตัวที่สอง หลังจากนั้นก็ยุบหมดหายเดินทางไปเที่ยวท่องเที่ยวรอบโลกได้อีก อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกผลีผลามกล่าวหาว่าเป็นขาบวมน้ำเหลืองเนื่องจากพยาธิเท้าช้าง ในความเป็นจริงแล้วเราบอกว่าคนคนหนึ่งจะเป็นเท้าช้างเนื่องจากพยาธิเท้าช้างได้เนี่ยมันต้องถูกถูกยุงกัดเป็นเรียกว่าเป็นเป็นหลายร้อยหลายพันครั้งหรือดีไม่ดีเป็นหมื่นหมื่นครั้งนะกว่าจะเป็นพยาธิได้แต่ละที แล้วก็ปกติแล้วถ้าโดนกัดในช่วงประมาณสักเดือนสองเดือนพยาธิเท้าช้างยังไม่ลงไม่ไม่ลง
ข้างที่
มันยังไม่ลงต่อมน้ำเหลืองครับ แต่ว่านี่ถูกวินิจฉัยว่าเป็น เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำวิธีการภูษาบำบัดให้เช่นเดียวกัน คนที่เป็นน้อยเราก็พันน้อย คนที่เป็นมากเราก็พันมาก วิธีการภูษาบำบัดเมื่อสักครู่นี้เราโชว์ให้ดูนะก็คือตัวชะเนาะ แต่ในความเป็นจริงนี่เราจะมีของลับอยู่ใต้ชะเนาะนะครับที่นี่เราไม่มีเราเปิดโปงให้ดูเปิดเผยให้ดูหมดเลยครับ เรามีตัวที่พันอยู่ข้างใต้นะครับ ก็คือมีผ้ายื่นเจ้าหน้าที่โชว์ผ้ายื่นให้ดูหน่อยครับ อ่าคุณนฤมลมาช่วยสาธิตหน่อย มีผ้ายืดพันอยู่ข้างล่างชั้นหนึ่งแล้วก็มีผ้าพันนิ้ว แล้วก็มี ผ้าซาวน่าสีน้ำเงิน แล้วก็มี หลังจากนั้นเราจึงพันด้วยชะเนาะทับอีกทีนึง เหตุผลที่ต้องพันหลายชั้นก็เพราะว่ามันจะเกิดเหงื่อเหงื่อหลั่งเหงื่อแล้วก็เราก็ซับเหงื่อมัน ชะเนาะเมื่อกี้เราโชว์ให้ดูนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับมีตัวผู้และตัวเมียเกาะกันเป็นคู่คู่ ผู้ป่วยที่พันชะเนาะเนี่ยถ้าเป็นแขนเป็นขาเอามาช่วยโชว์ให้ดูหน่อย ระหว่างที่ผมพูดไปนี้ก็ลองสาธิตพันนิ้วไป คนหนึ่งพันนิ้วพันนิ้วเสร็จคนหนึ่งพันแขนนะครับพันผ้ายืดทับอีกทีนึงขอใหม่คนนึงครับใหม่มาเลย ใหม่มาช่วยด้วย นะแล้วก็อีกคนนึงมาช่วยเป็นคู่หูหน่อย คนหนึ่งเป็นคนพันคนหนึ่งเป็นคนถูกพัน ระหว่างที่พันไปก็ดูไปนะครับผมก็จะบรรยายต่อไปเรื่อย พันพันนี้เป็นตัวอย่างเลยพันนิ้วให้ดู เหตุผลที่เราต้องพันนิ้วไว้เพราะว่าการขันชะเนาะทำให้เกิดแรงรัดอย่างตึงเพราะฉะนั้นน้ำเหลืองมีสิทธิ์ที่จะอั้นตรงตรงปลายได้เราก็เลยรัดดักไว้เพื่อไม่ให้นิ้วบวมนะครับ เราดักไว้เพื่อไม่ให้นิ้วบวม แล้วก็ที่เท้าก็เช่นเดียวกันแล้วก็พันแบบเดียวกันเลย เดี๋ยววิธีการพันจริงๆนี่ท่านผู้ร่วมสัมมนามีสิทธิ์ที่จะได้ฝึกด้วยตนเองแล้วก็โดยใช้ผ้านี้พันนะครับเรามีผ้าเตรียมมาพร้อมสำหรับทุกคนที่อยู่ในที่ประชุมนี้ครับ ระหว่างที่ดูไปผมก็จะบรรยายต่อไปเรื่อยๆผู้ป่วยที่มารักษากับเราทุกคนพูดเหมือนกันหมดว่าไม่ทรมาน เพราะว่าระหว่างพันนี่เรามีกติกาอยู่ว่าระหว่างพันแล้วก็รัดผ้าผ้าฝ้ายนี่ตัวเป็นตัวรัดซับเหงื่อนะครับ อีกคนนึงก็พันด้วยครับอีกข้างมาฝั่งนี้ด้วย มาพันฝั่งนี้ ห้ามเรามีข้อข้อห้ามอยู่ว่าห้ามมีความรู้สึกเจ็บเกิดขึ้น ต้องไม่เจ็บไม่ชาไม่คันไม่นิ้วเปลี่ยนสีไม่รู้สึกไม่ดีด้วยประการใดๆทั้งปวง ถ้ามีหนึ่งในห้าห้ามนี้ห้ามทนให้หยุดแล้วก็เราคลายออกแล้วก็พันใหม่เดี๋ยวมันหายเอง ไม่เจ็บไม่ชาไม่คันไม่นิ้วเปลี่ยนสีไม่รู้สึกไม่ดีด้วยประการใดๆทั้งปวง คนที่เป็นแขนเราก็ใช้ชะเนาะอีกแบบหนึ่งคนเป็นขาเราก็ใช้ชะเนาะอีกแบบหนึ่งขานี่ใช้ทำทำงานด้วยมือสองมือได้แต่แขนนี่ทำด้วยทำด้วยมือเดียวได้ ใช้ท่อประปาเป็นตัวเป็นตัวล็อกนะครับ เราบอกว่ามีบางคนบอกว่าอาจารย์คิดได้ไงเนี่ย เราก็พยายามอธิบายนะครับเราค้นพบโครงสร้างของก่อนน้ำเหลืองที่เป็นลิม honeycomb architecture แล้วก็เราค้นพบว่า พอบีบแล้วน้ำเหลืองมันสามารถไหลไปตามทางน้ำเหลืองใหม่ได้แล้วก็มันสามารถที่จะสร้างทางน้ำเหลืองสายใหม่ได้ผู้ป่วยฟังแล้วก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง สุดท้ายเราก็เลย เลยพูดเป็นภาษาว่า สิ่งที่เราทำอยู่นี้เป็นสูตรเทพบอกครับไม่ใช่ผีบอก พูดงี้เลยต่อไปเขาก็เลยไม่ต้องถามว่าอ๋อเทพบอกมาเพราะเชื่อเทพแล้วแล้วก็ทำแล้วทุกคนก็หายหมดเลย แล้วผมก็ลองเอาไปทำกับคนญี่ปุ่นปรากฏว่าคนญี่ปุ่นก็ยุบเหมือนคนไทยซึ่งเป็นการพิสูจน์ว่าเทพญี่ปุ่นกับเทพไทยเป็นเทพองค์เดียวกัน อย่างคุณป้าคนนี้อายุเก้าสิบเจ็ดปีตอนที่ผมขันให้นะครับเป็นมะเร็งมดลูกปากมดลูกเอ่อมายี่สิบปีขาบวม นั่นคือวันที่เข้าโรงพยาบาลภาพซ้ายสุด แล้วก็หลังจากขันได้สี่วัน หลังจากขันได้เจ็ดวันก็กลับบ้าน ขายุบลงมาขนาดที่ว่ารองเท้าที่เคยใส่ได้กลายเป็นรองเท้าอย่างนี้ครับภายในเวลาแค่ห้าวัน ภายในเวลาห้าวันนะครับ รองเท้าที่เคยแน่นอวบ ก็สามารถเล็กลงมาได้อย่างที่เห็น ผู้ป่วยอีกท่านหนึ่งคนญี่ปุ่นท่านนี้นะครับ เป็นผู้ป่วยคน คนนี้เป็นผู้ป่วยคนที่หนึ่งที่ผมรักษาในประเทศญี่ปุ่น ชื่อคุณซัมเป บวมมาสิบห้าบวมมาสิบห้าปีแล้วครับผ่ามะเร็งปากมดลูกมา แล้วก็หลังจากเราขันชะเนาะให้ โปรดสังเกตดูนะครับ ขายุบลงรองเท้าที่ใส่อยู่ก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ย ผู้ป่วยนั่งล้อเข็นมาหกปีแล้วครับ ไม่สามารถเดินได้ด้วยตนเองต้องนั่งล้อเข็น แต่พอเรามาบำบัดปุ๊บเราบอกว่าต้องพึ่งตนเอง เพราะวิธีการภูษาบำบัดนี้ก็สุดท้ายคือต้องทำเอง แล้วเจ้าตัวจะต้องพึ่งตนเองได้ แล้วก็ทุกอย่างนี้ทำเป็นแบบเศรษฐกิจพอเพียงมากก็คือไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งของสิ่งที่เราใช้นี่เอาไปทิ้งเลย สามารถเอามาซักล้างแล้วก็ reuse ใหม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่มีการเสียวัสดุเลย เราออกแบบให้เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ต้น ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยอันนี้คือผู้ป่วยที่ชื่อคุณซัมเปนะครับ ก็คือขาเคยบวมสองข้างที่เรายืนถ่ายรูปนี้ต้องมีคนหิ้วปีกไก่ไว้นะครับ ผู้ป่วยยืนไม่ได้ แล้วก็บวมจนกระทั่งเล็บสองข้างนี้เป็นเล็บขบไปแล้ว ภายในเวลาเพียงแค่ประมาณสองเดือนครับผู้ป่วยก็กลับมาเป็นขาเรียว แต่โก่งเป็นวงเล็บเล็กน้อยเพื่อเนื่องจากเป็นมาหกปีแล้วนั่งล้อเข็นมาหกปีแล้วขาแทบไม่ค่อยได้ใช้งานเลย เราพยายามกำหนดเงื่อนไขให้ผู้ป่วยจะต้องกลับมาเดินได้ ในประเทศญี่ปุ่นมีระบบประกันสุขภาพที่รัฐบาลรับรองให้ก็คือว่าผู้คนคนสูงอายุที่อายุเกินหกสิบห้าปีแล้ว มีสิทธิ์ได้ ผู้จัดการสุขภาพหนึ่งคน ผู้จัดการสุขภาพนี้เขาเรียกว่า health manager รัฐบาลจ่ายค่าจ้างให้ นั่นแปลว่าผู้ป่วยทุกคนไม่ใช่ผู้ป่วยครับ คนสูงอายุทุกคนครับ มีผู้จัดการสุขภาพดูแล แล้วผู้จัดการสุขภาพนี้เป็นอาชีพที่ เป็นอาชีพที่ ได้รับความนิยม เพราะว่าคนคนหนึ่งสามารถได้รับเงินเดือน จากผู้ป่วยได้สามสิบคน เพราะฉะนั้นเงินนี้เป็นเงินที่สนับสนุนโดยรัฐบาล ก็เลยสามารถ เป็นอาชีพที่ยั่งยืนมาก แต่ว่า พอผู้ป่วยเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยสุดท้ายก็เลยต้องพึ่ง manager อยู่ตลอดเวลาจะไปไหนมาไหนต้องโทรศัพท์เรียก อย่างเช่นจะไปซื้อกับข้าวนี่ก็ต้องเรียกให้เขาพาไป หรือจะไปร้านยาต้องเรียกให้เขาพาไป ขอบคุณมากครับที่พันยืนสักพักนะครับพอเมื่อยแล้วก็กลับไปหลังห้อง อันนี้คือที่เราพันแล้วก็สุดท้ายเราก็ลงเอาลงซาวน่าด้วยสิครับซาวน่าเอาซาวน่ามาลงด้วยอีกชั้นหนึ่ง สุดท้ายผู้ป่วยท่านนี้ครับผมก็เลยปลดแอกครับปลดแอกก็คือว่าไม่ต้องใช้ผู้จัดการสุขภาพอีกต่อไป แต่กว่าจะปลดแอกได้นี่ต้องทำให้คนที่เป็น health manager นี่ต้องเชื่ออย่างมากนะครับว่าเนี่ยจะเดินไปไหนมาไหนผมให้ใช้ไม้เท้าเดินด้วยตนเอง manager ก็ต้องคอยเดินเคียงข้าง ให้ขึ้นบันไดด้วยตนเอง ท่านลองคิดดูนะครับว่าหกปีที่นั่งล้อเข็นครับอยู่ๆอาจารย์มาบอกว่าให้ขึ้นบันไดครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับแต่ผู้ป่วยทำได้ครับพอหลังจากเราขันชะเนาะให้ขายุบแล้วเนี่ยแรงขาค่อยๆกลับคืนมาข้อต่อก็ค่อยๆกลับคืนมาสุดท้ายผู้ป่วยมาโรงพยาบาลโดยไม่มี manager อีกต่อไปก็มาหาผมโดยที่ไม่ต้องมี manager มาก็เดินออกจากบ้านมาด้วยตนเองครับไม่ต้องมีคนคอย แล้วก็ทั้งไปทั้งกลับครับเดินมาตนเองได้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 โดยไม่ต้องมีมี manager แล้ว นี่คือเรารัดซาวน่าไว้นะครับพอรัดซาวน่าแล้วที่เหลือที่เหลือเราก็ประกบชะเนาะลองใส่ชะเนาะให้ดูเลย
อุ้ม
ใส่ชะเนาะให้ดูเลยตัวเดียวก็พอตัวเดียวก็พอ อ่าชั้นชะเนาะแขนชะเนาะขาครับ ในการบำบัดนี้เมื่อกี้เราบอกว่าเราทำภูษาบำบัดครับแต่ในความเป็นจริงนี้เราทำร่วมกับบำบัดอื่นอีกนะครับบำบัดที่เราใช้บ่อยสุดคืออุณหภูมิบำบัดครับ อุณหภูมิบำบัดนี้ก็คือการประคบเย็นเพื่อลดไข้แล้วก็ลดอักเสบ เราทำโภชนะบำบัดก็คือเราควบคุมไม่ให้ผู้ป่วยทานอาหารแสลงแล้วก็ลดเกลือเพราะว่าเกลือจะเกิดโซเดียม retention แล้วจะทำให้บวมอยู่นาน บางครั้งเราทำกายภาพบำบัดด้วยแต่เนื่องจากเรามี man power woman power จำกัดเราก็เลยไม่ได้ทำ หัตถาบำบัดการนวดก็เช่นเดียวกันเราก็ไม่ค่อยได้ทำทาราบำบัดเนี่ยเราเลือกทำครับให้ผู้ป่วยคนที่มีปัญหามากนักก็พาไปเข้าสระพาไปลงสระว่ายน้ำที่บ้านผมเอง แล้วผู้ป่วยก็หายดีมากคนที่เราคัดสรรแล้วว่าจะต้องลงทาราบำบัดเนี่ยหายดีมากน่าทึ่งเลยครับ ศัลยกรรมบำบัดนี่เราไม่ได้ทำเราวางให้เรา refer ให้กับแพทย์ผู้อื่นทำต่อเคมีบำบัดนี่เราไม่แทบไม่ใช้เลย อาหารเป็นเคล็ดลับของการที่ผู้ป่วยหลังจากหายแล้วจะไม่กลับมาเป็นอีกนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากใครละเลยเรื่องอาหารผมรับประกันได้เลยว่ารักษาบวมเหลืองไม่มีทางสำเร็จ
ไม่ถ่ายรูป
กลับมาเป็นอีกทุกราย ผู้ป่วยจะต้องห้ามอ้วนครับห้ามอ้วนเด็ดขาดเพราะว่าถ้า บี เอ็ม ไอ ขึ้นหรือมีไขมันเยอะ หลอดน้ำเหลืองจะแพร่กันเดี๋ยวนี้จะขยายตัวแล้วแพร่พันธุ์เพราะฉะนั้นต้องจำกัดปริมาณแคลอรี่ที่กินเพื่อไม่ให้ไขมันมันตกตะกอนใต้ผิวหนัง แล้วก็เราไม่เน้นให้ทานอาหารเค็มเพราะว่าจะเกิดการอมน้ำเราบอกแนะนำให้ทานอาหารมังสวิรัติเพราะเรารู้ว่าอาหารที่เป็นของแสลงเนี่ยเป็นของที่เป็นผลิตภัณฑ์จากสัตว์ทั้งนั้นเลย บางคนต่อรองอาจารย์ขอไข่หน่อยได้ไหม ขอนมหน่อยได้ไหม ผมบอกว่าอย่าเลย เว้นเราเว้นให้เด็ดขาดเถอะไม่ใช่ตะกรวดไปกินไข่ทำไมไม่ได้เป็นลูกวัวซะหน่อยจะต้องไปกินนมวัวทำไมให้กินนมถั่วเหลืองแทน พลาสติกเป็นตัวกวนฮอร์โมนโดยเฉพาะตัวตาเลต เรามีความเชื่อแต่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ก็เลยไม่ขอพูดในที่นี้นี่คือตัวอย่างอาหารที่ผมให้ผู้ป่วยที่ประเทศญี่ปุ่นทาน ในภาพนั้นคือโซบะนะครับโซบะของญี่ปุ่น แล้วก็ มีเห็ดหอมแล้วก็ผักโปยเล้ง แล้วก็ นี้คล้ายๆเป็น
แม่โชบะ
แป้งขนมปังแล้วก็มีหอมซอย น้ำซอสที่น้ำซุปที่ใส่ใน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 โซบะของญี่ปุ่นนะครับเราใช้น้ำซุปที่คั้นมาจากเห็ดหอมแล้วก็คมบุสาหร่ายทะเลนะครับน้ำคมบุนี่คือเตยทะเลที่เหลือก็เป็นผักชุบแป้งทอด แล้วก็มีเผือกแล้วก็ถั่วลันเตา ในภาพที่เห็นนี่คือขันชะเนาะแล้ว ลักษณะเป็นอย่างนี้ครับเราทิ้งไว้สิบห้านาทีแล้วก็เราก็คลายออกระหว่างนั้นก็ให้ผู้ป่วยกำมือใบแคะคลายมือกำแบกำแบเพื่อเป็นการกระตุ้นให้
ไม่ถ่ายรูปตรงนี้
อย่ารัดตึงเกินไปนะครับเลือดจะได้ไหลเวียนดี เอาล่ะถ้าเมื่อยแล้วก็ขอบคุณมาก เมื่อสักครู่นี้คืออาหารของผู้ป่วย แต่ว่าอันนี้คืออาหารของนายแพทย์ดรวิชัยเอกทักษิณผมก็ทานแบบเดียวกับผู้ป่วยแต่ของผมใส่เต้าหู้เยอะหน่อยแล้วก็ผมก็ใส่พริกป่นเข้าไปด้วย แบบเดียวกันเลย อุณหภูมิบำบัดนี้คือเราใช้เย็นประคบครับ เวลารัดชะเนาะไว้นานๆนี่เกิดความร้อนนะครับ พอเกิดความร้อนปุ๊บเราเป็นกระตุ้นให้เกิดการอักเสบได้ง่ายเราก็เลยใช้เจลเย็นประคบไว้เพื่อที่จะดับร้อนนั้นออก ผู้ป่วยประมาณ สองพัน กว่าคนที่เราศึกษามาเราพบว่า เกินกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เห็นผลลดบวมทันที ทันทีเพราะว่าตั้งแต่ลงชนะชนะรอบแรก ยุบลงให้เห็นเนื้อนิ่มลง มีประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เคยมีปรากฏการณ์อาหารแสลงแล้ว แล้วก็มีประมาณไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยืนยันว่าตัวเองสมัยเด็กนี้เป็นเป็นน้ำเหลืองเสียมาก่อน การรักษาเรื่องภูษาบำบัดนี้เนื่องจากว่าเป็นการรักษาที่เศรษฐกิจพอเพียงมากๆ เพราะฉะนั้นจะไม่มีบริษัทยามารองรับ เพราะฉะนั้นการเผยแพร่จึงเป็นไปได้เชื่องช้ามาก ถ้ามีบริษัทยารองรับก็จะเร็วหน่อย เนื่องจากเราไม่ได้ใช้ยาเลย เป็นข้อจำกัดของการรักษาแบบแพทย์ทางเลือก ซึ่งแพทย์ทางเลือกทุกท่านก็คงรู้นะครับว่าส่วนใหญ่แล้ว ถ้าเป็นหมอที่ทำงานทางแพทย์ทางเลือก เวลาตรวจผู้ป่วยจะไม่มีเซลล์สาวๆมานั่งคอยอยู่หน้าห้อง โอ พี ดี ไม่มีแล้วครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ แต่ น่าขอบคุณสื่อหลายแห่งครับที่ช่วยเราครับ พาไปออกรายการทีวี เช่นรายการตีสิบซึ่งเราไปออกนะครับ ป้าแจ้ก็ไปร่วมกับป้าอ้วน ป้าแจ้เมื่อสักครู่ที่ผมบอกว่าเป็นอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นไปผ่าตัดเอาบวมออกที่จุฬาก็ได้ขาเรียวกลับมา แต่หลังจากนั้นประมาณอีกสองเดือนสามเดือนขากลับเป็นอย่างที่เห็นครับ ว่าไงครับ คุณพ่อของน้องธนากรน้องอาร์ตนี่นี่เป็นผู้ป่วยของเราที่มารักษาเดี๋ยวเราจะโชว์ตัวให้เห็น คุณพ่อว่าไงถ้าเห็นขานี้ หนักยิ่งกว่าเก่าไหม ประมาณว่าหนักยิ่งกว่าเก่านะ แต่ว่าเชื่อเถอะครับนี่คือขาคนครับที่ยังต้องเดินอยู่ในตลาด เราก็เลยขันชะเนาะให้ หลังจากขันชะเนาะให้สามอาทิตย์ครับก็ขาเป็นอย่างที่เห็นครับ เรียวเลย งอเข่าได้แล้วดีใจมาก เอาละป้าแจ้ที่เหลือไปทำเองที่บ้านเนาะ ชะเนาะเอาไปทั้งชุดเลยไปทำที่บ้านหนึ่งเดือนมาพบกันใหม่หนึ่งเดือนนุ่งเกงยีนมาโชว์ผม นี่คนคนเดียวกันนะครับ บางคนบอกอาจารย์เอาตัวตัวตัวปลอมมาแซมหรือเปล่า คนจริงครับตัวเดียวกัน คนเดียวกันครับ คนเดียวกัน แล้วอีกสองเดือนมาเจอกัน อีกสองเดือนก็นุ่งเกงวอร์ม ตรงกลาง อีกสามเดือนก็เลกกิ้งนะครับ อีกสี่เดือนก็เกงขาสั้นครับ อีกห้าเดือนก็ อีกหกเดือนก็เกงแนบเนื้อนะครับ แล้วอีกปีหนึ่งกลายมาเป็นสตาฟแล้วครับ มาช่วยผมขันชะเนาะให้กับผู้อื่นแล้ว น่ายินดีไหมครับ น่าสาธุมากครับ ก็คือว่าอย่างนี้ท่านเรียกว่าหายได้ไหม ได้ไหม ได้ หลายคนบอกว่าโอ๊ย รัดไปเดี๋ยวมันก็บวมอีก ไม่มีทางหายหรอก พูดอย่างนี้มันเหมือนกับหมิ่นเหม่ให้รู้สึกว่าอย่าไปทำมันเลยทำไปเดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นอีก ความจริงไม่ใช่ครับ มันสามารถประคองให้ยุบแล้วยุบเลยแล้วไม่กลับมาเป็นอีกแล้วได้ แม้จะไม่หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหายสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันน่ายินดีไม่ใช่หรือ แม้ไม่หายทั้งร้อยแต่หายลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งมันใกล้เคียงคนปกติ ซึ่งคนคนภายนอกดูแล้วแทบไม่รู้เลยว่าคนคนนี้เคยเป็นผู้ป่วยพิการทั้งชีวิตมาก่อน เพราะฉะนั้นการที่รักษาบอกว่าไม่หายขาด ไม่ได้เป็นข้อกำหนดว่าอย่าไปปฏิเสธมัน รักษาได้ครับ แม้ไม่หายขาดผมเชื่อว่ายังมีส่วนดีของมันอยู่นำมาใช้แล้วผู้ป่วยคุณภาพชีวิตขึ้น ดีขึ้นอย่างเห็นๆเลย ยกตัวอย่างป้าป้าอ้วนนะครับ ป้าอ้วนนี่อยู่ที่อยุธยา ก็บวมอย่างที่เห็นนะครับ บวมจนล้นเตียงครับ ป้าอ้วนนี่ตอนแต่งงานนี่อายุ ยี่สิบสี่ ปีนี่น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโล แต่วันที่ถ่ายหนังสือพิมพ์เดลินิวนี่น้ำหนัก สองร้อยยี่สิบ กิโล อายุ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ปี หมอบอกว่าโรคเวรโรคกรรมไม่มีทางหาย แต่ลูกชายตาลุ่งครับ ลูกยอดกตัญญู ยังไงก็ต้องรักษาแม่ให้หาย คุณหมอครับช่วยส่งต่อแม่ผมไปรักษาในกรุงเทพหน่อยครับ เผื่อแม่ผมจะหาย ก็เลยส่งต่อไปที่โรงพยาบาล รามา มันไม่จำเป็นต้องบอกชื่อย่อก็ได้ครับ เพราะว่า อาจารย์ที่นั่นกับผมก็สนิทกัน ส่งไปโภชนาการ ปรากฏว่าโภชนาการบอกว่าเป็นโรคอ้วน ยังไงก็จะต้องลดความอ้วน ก็ให้กินปลา อย่ากินอย่างอื่น